เฮ้ยมึงวันนี้ร้านในวิไลไม่เปิดเลยอะหิวอะแถวนี้มีอะไรอร่อยกินบ้างอะ
เออ กูมีอยู่ร้านนึง เดี๋ยวกูพาไปไปไหม
ไป
เออ
เออแล้วร้านที่เราจะไปกันเนี่ยมันอยู่ไกลปะเนี่ย
ไม่ไกลหรอก อยู่แถววิไลนี่เอง นี่ไงถึงแล้ว
มึงมันมีร้านนี้ตรงนี้ด้วยเหรอ
มีดิ นี่ไง
และร้านที่พวกเรามากันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายบิงซูที่ราคานักเรียนสุดๆค่ะ บรรยากาศภายในร้านเนี่ยบอกเลยว่าเย็นฉ่ำมาก มีเพลงให้ฟังมี The Ghost หลอนๆให้นั่งฟังอีกด้วยค่ะ กินไปฟังไปเนี่ยรับรองว่าฟินสุดๆ และนอกจากเราจะฟินบรรยากาศภายในร้านแล้วนะคะ เราก็ยังฟินกับอาหารได้อีก เพราะว่าในร้านเนี่ยมีท็อปปิ้งและซอสเนี่ยให้เลือกชิมมากมายเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่บิงซูนะคะ ร้านนี้เนี่ยเขายังมีของทานเล่นขายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายไก่ป๊อปนักเก็ตแล้วก็ชีสบอลค่ะ บิงซูอร่อยๆที่มีหลายราคาให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นถ้วยเล็กราคา 45 บาท หรือถ้วยที่ใหญ่ขึ้นมาอีก ราคาแค่ 65 บาท แล้วก็ยังมีแบบเป็นเซตให้ตกแต่งเองได้อีกด้วย ในราคาเพียงแค่ 159 บาท
นี่ไง กูสั่งมาให้แล้ว ลองกินกันเลยไหม
มึงน่ากินมากกินกันเลยดีกว่า เฮ้ยมึงอิ่มแล้วอะเราไปหาร้านที่มีบอร์ดเกมเล่นกันไหม
ไม่ต้องหรอกร้านเนี้ยมันก็มีบอร์ดเกม มึงมาลองเล่นกันไหมล่ะ
จัดดิครับ
และร้านนี้นะคะก็ยังมีเกมและบอร์ดเกมให้เราเนี่ยได้เลือกเล่นอีกมากมายเลย
มึงไหนเกมอะไรเนี่ยอยากเล่นแล้วเนี่ย
นี่ไง เกมทุบน้ำแข็ง ถ้าใครแพ้นะเลี้ยงเลยมึงอะ
จัดดิครับมึงเตรียมเสียตังค์ได้เลย
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
นี่นะคะเราก็ได้ผู้แพ้แล้วนะคะก็คือน้องแบมนะคะไปจ่ายตังค์กัน
และสำหรับใครนะคะที่อยากมากินของอร่อยๆแบบนี้นะคะ มากันได้เลยร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามคลินิกอุ่นใจทันตกรรม และใครที่มาทางถนนใหญ่นะคะ ร้านจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลย